สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ตื่นกันแต่เช้าเลยนะครับนี่
เช้าเหรอ
ตื่นคนแรกพี่เติ้ลตื่นคนแรกเลย
ไม่น่าใช่
เดี๋ยวผมนี่ต้องไปปลุกนะต้องไปเดินไปปลุกหรือว่าต้องโทร
เดี๋ยวขออนุญาตครับผม
ปลุกอ่ะ
มี ชอบซ่อนทองกันทำไมเป็นอย่างนั้นนะพี่
รวยแล้วไม่ชอบอวดรวยครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปรีวิวรถแมคโคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เขาเรียกอะไรสนามบิน
สนามบิน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินชั่วคราวแม่ปูคา
ครับ
เราจะมาทำอะไรถ้ามาสนามบินเราก็ต้องบิน
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปดูบรรยากาศตอนเช้านะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับบริเวณอำเภอสันกำแพงนะครับตอนนี้นะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะไปทุกคนมาดูนี่ข้างหลังเรา
โอ้
นี่นะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าพารามอเตอร์
พารามอเตอร์
นี่
นี่
พารามอเตอร์2ที่นั่งนะครับ
ครับ
พี่ไม่มาทางนี้อ่ะผมจะได้ถาม
เรียนเชิญได้ไหมครับ
เอาไปแล้ว
อันนี้พี่เติ้ลเนี่ยไปหาข้อมูลมาแล้ว
ครับ ครับผม
บอกว่านี่ทำจากเครื่องตัดหญ้า
ใช่
ใช่ไหม
เครื่องตัดหญ้า
ใช่เหรอ
ใช่เหรอพี่
คุณมั่ว อันนี้เป็นพารามอเตอร์นะครับ
ครับพารามอเตอร์
เดี๋ยวอาจจะมีผู้ที่มีความรู้มาให้ความรู้เรา
ครับ
ตอนนี้พวกเราไม่มีความรู้เลยแล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บภาพนะฮะตอนนี้วิวสวยมากอาจจะเจอทะเลหมอกหรือพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันที่จะขึ้นไปนะฮะ คนที่หนึ่งเสี่ยเติ้ลสายหมี ตื่นยังเฮ้ยตื่นแล้วติ นี่นะฮะนัดให้ตื่นตี 5นะฮะ ตี 5:30ยังหลับอยู่เลยนะครับ มีคลิปอินเสิร์ต
ตื่นแล้วพี่เติ้ลตื่นแล้วพี่ เร็ว6 โมงแล้วเนี่ย ตี 5:40 กว่าแล้ว
นี่
เอ้ามีคลิปตอนไหน
ล้างหน้ายัง
ล้างเนี่ยอาบน้ำแล้วนี่
บอสตื่นกี่โมง
บอสตื่นต้นไปปลุกครับตี 5:30ป่ะประมาณครับ
แล้วก็รีบจากตรงนั้นมาถึงตรงเนี้ยประมาณกี่กิโล
27
27 กิโลนะฮะ
ครับ
เหยียบมา200
เดี๋ยวมาสองแต่ตะกี้เขาชวนไปกินกาแฟนะ
กับมาม่าใช่ครับเขาชวน
จริงมาก
ใช่ใช่ใช่
จริงครับ
ของกินใช่ป่ะ
พี่เติ้ลหิว
น่าจะมีกาแฟแถว
อันเนี้ยลืมไปแล้ว
ไปเลยไปกินคือตอนนี้เขากำลังรอ
เฮ้ยเราลองนั่งก่อนได้ไหม
คือจะขึ้น2ลำไง
พี่เติ้ลลอง
คุณคิดว่าเราจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหน้าดิ
อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเลยวะ
โอ้
อุ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยวิวเลยเนี่ย
มันวิวอะ
เฮ้ยถ้าเกิดอันนี้
คนลุกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ถ้าสมมติมันเป็นไรนะนี่อันนี้มันจะกันไว้
โอ้ช่วยอะไรเนี่ย
สำหรับคนที่ขึ้นไปนะฮะก็จะมีพี่เติ้ล
ครับ
คนหนึ่ง
แล้วก็บอสนั่งนี่
แล้วก็บอสไป2 คน
บอสเป็นคนขับ
เดี๋ยวจะมี2ลำนะฮะถามว่าทำไมพี่นุ้งไม่ขึ้น กลัว
ไม่เอาจริงๆเขาบังคับยังไงวะ
จริงเนี่ยเขาใช้ลอกดึงป่ะเนี่ย
มีกาแฟมากๆไง
จริงมาก
เอาให้คุ้ม
พี่เติ้ลหน้าตามุ่งมั่นมาก
ไปดิใครมาบินที่นี่นะ Flying Bird Paramotor เพจตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรนี่ตามนี้เลยนี่
ตรงไหน
ตรงนี้
ไหน
อ๋อตรงนี้
ตรงไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวขึ้น ก็มาบินกันได้นะบอกว่ามาจากคลาสสิคนุเดี๋ยวเขาบอกเพิ่ม เพราะว่ากินหนัก
อ๋อนี่หมวก
นี่หมวกเหมือนแบบหมวกกับจิ
นักบินครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
คนที่สามอยู่ตรง
แล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลต้องใส่ชุดป่ะครับเนี่ย
ต้องใส่ครับ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวไซส์อะไรบ้างน่าจะเป็นไซส์ L มั้งครับเนี่ย
นี่คนนี้ครับนี่คนนี้เขาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรต้องห่วงครับผม
เอาครับ
คนนี้ครับนี่เดี๋ยวพี่เติ้ลจะถือ GoPro หล่อๆแบบนี้
หรอ คือจะบอกว่าเป็นการขึ้นครั้งแรกนะครับ
ถ้าเกิดนี่นะครับเป็นร่มปลอดภัยทุกอย่างนี่นะสองคนนั่งตรงนี้ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเขาจะปลดล็อก แล้ว
ของน้อง
คนข้างหน้าเนี่ยจะหลุดลงมาเพื่อให้คนข้างหลังปลอดภัย
มีแบบ สีดำสีอะไรไหมเพราะว่า
ก็สีนี้ก็แจ่มดี
ไม่ทองมันจะตัดไม่ค่อยเด่นเลย
อ๋อทองมันไม่เด่นครับผม ทองไม่เด่นโอเคครับผม อ่ะคาชโลกหน่อยครับผม
อาบเถอะน้ำเช้าไม่ได้อาบอ่ะ
น้ำยังไม่ได้อาบนะครับผม
อาบแล้ว
ผมเพิ่งตื่นแล้วเนี่ยคุณอ่ะ
โอ้โหไอ้คอ
พี่ตรงรักแร้อะสกปรก
รักแร้ลบรักแร้หน่อยครับผม
น้ำหอมกูไปหมดเลย
เนี่ยตรงคอคาร์บอนอ่ะ
จะโดนคอท้องนี่ท้องลอก ห้ามโดนน้ำกลิ่นมัน
ทำไมกินไง
ยากันยุงเลย
ก็ยายุงหรือเปล่าพี่
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับฉีดกันยุงเพราะด้านบนเนี่ยจะยุงเยอะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงพักโฆษณากินกาแฟแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราไปบินกันครับผม ได้ไหมได้ไหม
เกือบแล้ว
ดีนะพุงไม่มีอ่ะ
เฮ้ยแน่นไปเปล่าโอ้ล่ำเลย
โอ้โห
เปลี่ยนไซส์ติดได้ไหม
มันแน่นทรงเนี้ยครับเนี่ย
เอาเปลี่ยนไหม
ขอใหญ่กว่านี้อีกไซส์หนึ่งครับเดี๋ยวพอดีเขาเป็นทรงเสียครับ
ทองโดนน้ำค้างนี่จะลอกไหมพี่
ระวังอย่าให้ทองโดนน้ำค้างนะ
หมอกก็โดนไม่ได้นะพี่ลอกนะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
87
87
3 โลเนี่ย84อ่ะเนี่ย โอ้เดินธรรมะดีกว่า
เฮ้ยพี่เติ้ลเหยียบขี้หมา
ไม่มี
พี่เติ้ลกับพี่บอสก็จะขึ้นประจำการที่พารามอเตอร์แล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม
เอาแขนสอดเข้าไปนี่ครับผม
เอ้าผมนั่งหน้าแหละครับ
ครับผม
ก็ได้นะ
ก็พี่เติ้ลจะนั่งตรงหน้านะฮะแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะนั่งข้างหลัง
อยู่ข้างบนห้ามมีปากหรือเสียงก็นักบินนะ
ครับ ห้ามเถียง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
มารยาทดี
โอเคนี่แว่นกันลม
อย่าจิ้มตานะไม่เอา
โอเคไหม อุ้ยเดี๋ยวผมเก็บรูปลง story ให้ เขาเทเลยโอเค
นี่อยาก complain นิดนึงอยากให้ทำพนักพิงใหม่
ทำไม
มันแข็งไป
มันแข็ง
ไม่เป็นเบาะ
ต่อไปพี่บอยครับผม
ครับ
อันนี้ตอนขึ้นไปเนี่ยคือวิวจะสวยนะฮะพี่เขาเลยแบบต้องฟังเพลงด้วยมันได้ feel ด้วยบรรยากาศ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการวอลลงหรือเปล่า
เป็นการแบบติดต่อ
ข้างล่าง
เวลาเขาจะขึ้น landing เอาขาช่วยพยุง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่เติ้ลตอนนี้พี่เติ้ลไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยไปแล้วครับผม ตอนนี้นะครับพี่เติ้ลกับพี่บอสไปแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่พี่เติ้ลพี่บอสเลยครับผม
แบบเห็นเยอะมาก โอ้ย ดูข้างล่างนะครับเนี่ยครับ ข้างล่างคือแบบโคตรสูงอ่ะ อันนี้หนักกว่าบันจี้จัมป์ที่โดดอีกอะ สูงมากครับ ประมาณ 50-60 เมตรนะครับ โอ้โห สูงมาก สวยมากครับสวยมากสวยโคตรๆเลย โอ้โห แต่แบบข้างล่างสูงจริงๆนะครับ ตอนนี้กำลังลงระดับนะฮะ นะฮะ นี่เลยฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวจะเห็นใน GoPro 7นะครับผม เนี่ยฮะสวยแบบโอ้
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับ เหมือนพี่เติ้ลกับพี่บอสจะกลับมาแล้วนะครับมาแล้วตอนนี้คือก่อนจะลงเนี่ยเขาจะลงต่ำมาแล้วก็นี่ มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพี่เติ้ลกับพี่บอสพร้อมกันนะฮะ ลงแล้วครับผมลงแล้วครับ เอาละครับโอ้โหไปดูพี่เติ้ลบ้าง
เป็นไงวะ
อุ้ย
สนุกไหมครับ
เสียวมากสนุกมากครับ
ไปดูพี่เติ้ลครับผม พี่เติ้ล ครับผมโอเคโอ้ทองยังอยู่ครับผม
โห เนี่ยตอนไปเงี้ยโอ้
เลาะ
นี่ครับ
โหเหมือนจะล่วงลงไปเลย
เหรอ
ผมชอบมากเลยโคตรเสียวเลยมันอะบอกเลย
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้แบบโอ้เหมือนหน้าจะลงไปอย่างนี้เลย
ความรู้สึกเหมือนตอนที่คุณบินไปยุโรปไหม
ใกล้เคียงนะ
ไกลเคียงก็เสียง <coughs> คือเสียงแบบ
เจอน้ำค้างเหรอ
เสียงแกบคือเจอโดนน้ำค้างใช่ไหม
ไม่ ใช่โดนหมอกโดนหมอก
เสียโดนน้ำค้างนะครับ
เอาไอ้ตัวนู้นยังไม่ลงเหรอ
แต่มันเร็วมากเลยนะ
เร็วเหรอข้างบนนี่เหมือนขับมอไซค์แบบชิวๆเลยนะอยู่ข้างบนน่ะ
เร็วมาก คือแบบแป๊บเดียวไปถึงภูเขาเลยอะไม่ลงอะเฮ้ย
ขาสั่นพี่มันเขาเรียกไอตอนเนี้ยไวกิ้งว่ะโอ้โห
โอ้ยเหมือนตัวกูจะร่วงลงไป
เหมือนหัว กำลังดิ่งลงไปยังลงพื้นอะ
ไปถึงภูเขามาเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่สวยสวย
สวยแม่งหมดโอเคครับผมนะถ้าเกิดว่าอยากจะมาบินอย่างนี้นะครับก็มาที่นี่ Flying
นั่น
Flying Bird
Bird Paramotor Flying Bird Paramotor เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ตรงนี้แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ด้วยติดต่อแล้วก็มาบินได้เลยนะฮะ
ครับสนุกมากบอกเลยบอกมันมาก
ครับ สนุกมาก
บอกว่ามาจากเพจคลาสสิกนุครับผม
คลาสสิคนุแล้วเขาจะเล่นไวกิ้งให้หนักๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมมันๆนะเดี๋ยวพวกเราพาไปอีกนะฮะถามว่าทำไมพี่นุ๊กไม่บิน
ครับ มันกลัวความสูงครับพี่นุกลัวความสูงครับ
สูง อันนี้กลัวจริงๆฮะ
เมื่อกี้ถามแล้วกลัวความสูงขึ้นไหมก็บอกได้สบายมากเดี๋ยวตอนบ่ายเราไปล่องแพกันต่อไปครับผม
ครับ เจอที่ไม่วาง
เจอกันที่ไม่ว่างครับ